สันติสุขจงอยู่กับท่านและกับทุกๆคนที่อยู่ณที่นี้ พระเจ้าสถิตกับท่าน ในโอกาสแห่งพระพรในงานการจัดกิจกรรมตามโครงการจัดแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น เพื่อเผยแพร่เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อ และภูมิปัญญาท้องถิ่น เชิญพี่น้องทุกคนได้ร่วมในวจนะพิธีกรรมพระวาจาของพระเจ้า จากบทอ่านจดหมายของนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโครินธ์ฉบับที่หนึ่ง พี่น้องในการประกาศข่าวดีข้าพเจ้ารู้สึกภาคภูมิใจ เพราะข้าพเจ้าจำเป็นต้องประกาศอยู่แล้ว ข้าพเจ้าสมัครใจทำข้าพเจ้าทำงานที่ได้รับตามมอบหมาย ข้าพเจ้าจะได้รางวัล รางวัลสำหรับข้าพเจ้าก็คือความภาคภูมิใจที่ข้าพเจ้า ได้ประกาศข่าวดีของพระเจ้าแก่ทุกๆคน แม้ว่าข้าพเจ้าเป็นอิสระข้าพเจ้าก็ยอมเป็นผู้รับใช้ของทุกคน ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ข้าพเจ้าทำตนเป็นผู้อ่อนแอ เพื่อชนะใจผู้อ่อนแอ ข้าพเจ้าเป็นทุกอย่างสำหรับทุกคน เพื่อข้าพเจ้าจะได้ใช้ทุกวิถีทางช่วยบางคนให้รอดพ้น ข้าพเจ้าทำทุกอย่างเพราะเห็นแก่ข่าวดี เพราะข้าพเจ้าจะได้มีส่วนร่วมรับพระพรจากข่าวดีนี้ร่วมกับเขาเหล่านั้นด้วย พระวาจาของพระเจ้า ท่านด็อกเตอร์ พงศักดิ์ ศรีวรกุล นายกเทศมนตรีตำบลท่าแร่ท่านประธานสภา สมาชิกสภาเทศบาลตำบลท่าแร่ ท่านกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน หัวหน้าหน่วยงานสถาบันองค์กร นักเรียน พี่น้องแขกผู้มีเกียรติ ท่านวัฒนธรรมทางจังหวัดสกลนครของพวกเรา คุณพ่อได้เชิญพระวาจาของพระเจ้าจากจดหมายนบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโครินธ์ฉบับที่หนึ่งบทที่เก้าข้อสิบหกถึงข้อสิบเก้าและข้อยี่สิบสองถึงข้อยี่สิบสามเพื่อให้สอดคล้องกับกิจกรรมโครงการจัดแสดงศิลปะวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นในวันนี้ว่า ทุกๆคน ล้วนมีคุณค่า เป็นประโยชน์ต่อพระศาสนาจักรต่อหน่วยงานองค์กรชุมชนสังคม และหมู่บ้านท้องถิ่น ซึ่งรวมไปถึงความเชื่อความศรัทธาศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม และภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งต้องอนุรักษ์รักษาไว้ให้คงอยู่ตลอดไป จึงทำให้กิจกรรมในวันนี้เปี่ยมด้วยคุณค่าและความหมาย อันเป็นการประกาศ ข่าวดี ของงานวันนี้แก่ทุกๆคนให้รู้จักและรักษาไว้ จึงขอให้ทุกๆคน ที่ได้ร่วมกันมีส่วนจัดงานในวันนี้ได้รับพระคุณพระพรจากพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญ แต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
อาเมน
คุณพ่อทั้งสามจะอวยพรให้กับพี่น้องและเพื่อกิจกรรมโครงการในวันนี้จะได้บรรลุผลสำเร็จ พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอวยพระพรแด่ทุกท่านเทอญ
อาเมน
วจนะพิธีกรรมสิ้นสุดแล้วเชิญไปในสันติสุขของพระเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า ครับลำดับลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านดอกเตอร์พงศักดิ์ศรีวรกุลนายกเทศมนตรีตำบลท่าแร่ประธานในพิธีขึ้นสู่แท่นเกียรติบนเวทีเพื่อรับฟังคำกล่าวรายงานขอเรียนเชิญครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านนายกเทศมนตรีครับ ขอบคุณมากครับ และขอเรียนเชิญนางคณิษฐาสุดเสน่ห์รองปลัดเทศบาลเป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ขอเรียนเชิญครับ
กราบเรียนคุณพ่อเจ้าอาวาสอาสนวิหารอัครเทวดามีคาแอลท่าแร่ คุณแม่อธิการินีอารามรักกางเขนแห่งท่าแร่ ท่านดรพงศักดิ์ศรีวรกุล นายกเทศมนตรีตำบลท่าแร่ประธานในพิธี ดิฉันนางคณิษฐาสุดเสน่ห์รองปลัดเทศบาลตำบลท่าแร่ ในนามของคณะจัดงานต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานในวันนี้ ดิฉันขออนุญาตกล่าวรายงานการจัดกิจกรรมโครงการ จัดแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ ด้วยเทศบาลตำบลท่าแร่ร่วมกับสภาวัฒนธรรมหมู่ที่หนึ่ง สาม หก เจ็ด แปด และโรงเรียนท่าแร่ศึกษา โรงเรียนท่าแร่วิทยา โรงเรียนเซนต์โยเซฟท่าแร่ ได้จัดการแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเผยแพร่เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี ความเชื่อและภูมิปัญญาท้องถิ่นของบ้านท่าแร่ ให้เด็กและเยาวชน ประชาชนทั่วไปได้รู้จัก ได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้านท่าแร่ มองเห็นคุณค่าและมีความรู้สึกรักหวงแหน มีความภาคภูมิใจในศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่นของตนเอง อีกทั้งได้ตระหนักและช่วยกันอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของท้องถิ่นให้คงอยู่ ตลอดจนเพื่อสร้างความรักความสามัคคี ความเข้มแข็งของชุมชนในหมู่บ้านให้ยั่งยืนสืบไป กิจกรรมของกลุ่มองค์กรต่างๆ ที่นำมาแสดงดังนี้คือ หนึ่ง รายการแสดงบนเวทีเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นของตำบลท่าแร่ สอง ชมซุ้มนิทรรศการเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นของตำบลท่าแร่ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านดอกเตอร์พงศักดิ์ ศรีวรกุล นายกเทศมนตรีตำบลท่าแร่ ประธานในพิธีได้กล่าวให้โอวาทและกล่าวเปิดกิจกรรมโครงการในลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
กราบนมัสการ คุณพ่อสุรศักดิ์พงษ์พิษเจ้าอาวาสอาสนวิหารอัครเทวดามีคาเอลท่าแร่ที่เคารพ คุณพ่อปลัดทั้งสองท่าน brother คณะซิสเตอร์ ท่าน ผู้แทนวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนท่าแร่วิทยา ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนท่าแร่ศึกษา ท่านผู้แทนผู้อำนวยการโรงเรียนเซนต์โยเซฟท่าแร่ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลท่าแร่ ท่านประธานสหกรณ์เครดิตยูเนียนท่าแร่พัฒนาจำกัด ท่านประธานสภาเทศบาลตำบลท่าแร่ ท่านสมาชิกสภาเทศบาลเทศบาลตำบลท่าแร่ทุกท่าน ท่านรองนายกเทศมนตรี ท่านเลขาท่านที่ปรึกษา ทีมบริหาร ท่านปลัดเทศบาลตำบลท่าแร่ท่านรองปลัดเทศบาลตำบลท่าแร่ ท่านหัวหน้าสำนักผู้อำนวยการกอง และ ท่านผู้มีเกียรติพร้อมทั้งลูกๆนักเรียนที่รัก ทุกทุกท่าน กระผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานเปิดโครงการแสดง ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ตามที่ได้รับฟังจากรายงานของท่านรองปลัดเทศบาลตำบลท่าแร่ ทำให้ทราบว่าเทศบาลตำบลท่าแร่ ร่วมกับโรงเรียนท่าแร่วิทยาท่าแร่ศึกษาโรงเรียนเซนต์โยเซฟท่าแร่ ร่วมกับสภาวัฒนธรรม หมู่บ้านหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สามหมู่ที่หกหมู่ที่เจ็ดและหมู่ที่แปด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่เรื่องราว ทางศาสนาศิลปะวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ ของชาวท่าแร่ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของมิสซังท่าแร่ ที่ขึ้นชื่อ ในระดับชาติและระดับนานาชาติอยู่แล้ว อีกทั้งได้ตระหนักและช่วยกันอนุรักษ์ศาสนาศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น ให้คงอยู่คู่กับมิสซังท่าแร่หนองแสงตลอดไป เพื่อให้การสร้างความรักความสามัคคี และความเข้มแข็งของชุมชนท่าแร่ให้ยั่งยืนสืบไป ขอพระคุณท่าน คุณพ่อสุรศักดิ์พงษ์พิษ ท่านเจ้าอาวาส วันนี้ท่านให้เกียรติมาในวัจนพิธีกรรมซึ่งถือว่าเป็น เป็นฤกษ์ของศาสนาเราต้องนะฮะท่าแร่ของเราเป็นเอกอัตลักษณ์อยู่แล้ว เราต้องเอาศาสนานำ ศาสนาแล้วข้อศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น นะครับเพื่อให้เกิดความรักความศรัทธาในองค์พระเจ้า พร้อมทั้งสภาวัฒนธรรมหมู่บ้านทุกหมู่บ้านในวันนี้ขึ้น ผมเองมีความซาบซึ้งใจเมื่อกี้ได้นั่งคุยกับท่าน คุณพ่อสุรศักดิ์พงษ์พิษ ท่านบอกว่า ท่านจะรวมพล คนแปดสิบสองกลุ่ม นะครับของมิสซังท่าแร่ของเรา เพราะฉะนั้นผมเองนะฮะในฐานะที่เป็นผู้นำของเทศบาลตำบลท่าแร่และพี่น้องชาวท่าแร่ทุกท่าน จะขอร่วมด้วยช่วยกันกับคุณพ่อเป็นแรงหนึ่ง ในการที่จะรวมพลคนแปดสิบสองกลุ่ม คำว่าแปดสิบสองกลุ่มนั้นก็หมายความว่า คนทุกอาชีพนะครับ ทุกอาชีพ ทุกเชื้อชาติทุกศาสนานะที่มาอยู่ที่ท่าแร่ที่นี่นะครับแปดหมู่บ้านนี้ เพราะฉะนั้นคุณพ่อเองมีแนวคิดริเริ่มที่สุดยอดจริงๆชื่นชมท่านมากนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับพ่อครับผมสัญญาว่าผมจะ เต็มที่กับงานนี้นะครับผม ขออำนวยอวยพระพรให้ทุกทุกท่านในวันนี้ที่มาร่วม ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญขอพระแม่มารียาพระผู้เป็นเจ้าซึ่งเรา เคารพรักสักการะ ดลบันดาลให้ทุกท่านทุกคนมีความสุขความเจริญมีความก้าวหน้าปรารถนาในสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลและฤกษ์แล้ว ผมขอเปิดโครงการแสดงศาสนาศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บัดนี้ขอกราบขอบพระคุณครับ